สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวของรฟม.นะครับกางแผนรถไฟฟ้าของกรุงเทพมหานคร 5 สายทางนะครับ รวมถึงข่าวเกี่ยวกับระบบขนส่งมวลชนของ 4 จังหวัดใหญ่ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2564 นายภัคพงศ์ ศิริกันทรมาศผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับ ได้เปิดเผยว่าทางรฟม.ซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจภายใต้สังกัดกระทรวงคมนาคม ซึ่งก่อตั้งเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2535 นะครับ โดยองค์กรจะมีอายุครบ 29 ปีแล้ว ซึ่งภารกิจสำคัญก็คือการสร้างโครงข่ายระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพและช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรในเขตเมืองทั้งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอดจนจังหวัดใหญ่ในภูมิภาคอย่างยั่งยืน โดยในปัจจุบันนะครับรฟม.ประสบความสำเร็จในการเปิดให้บริการรถไฟฟ้ามหานครแล้วจำนวน 2 เส้นทางได้แก่รถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลนะครับหรือว่า MRT สายสีน้ำเงินและรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองราชธรรมหรือว่า MRT สายสีม่วง และถึงแม้ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อยู่บ้างนะครับรฟม.ยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะกำกับการดำเนินงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าให้คืบหน้าต่อไปได้โดยอาศัยการรณรงค์สร้างจิตสำนึกความปลอดภัยทั้งต่อตนเองและต่อสังคมโดยรวมและการควบคุมให้ผู้ปฏิบัติงานทุกภาคส่วนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดต่างๆอย่างเคร่งครัดควบคู่กันไป ซึ่งสำหรับความคืบหน้าของโครงการรถไฟฟ้าสายสีต่างๆนะครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงนะครับมีความก้าวหน้าโดยรวม 81.4% และโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีมีความก้าวหน้าโดยรวม 78.77% ซึ่งคาดว่าทั้งสองโครงการจะสามารถเปิดให้บริการได้ในปี 2565 ในส่วนของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกนะครับช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรี มีความก้าวหน้างานโยธา 14.44% ซึ่งเมื่อรวมกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ที่ตอนนี้อยู่ระหว่างเตรียมดำเนินการนะครับ จะกลายเป็นอีกหนึ่งโครงข่ายสำคัญที่เชื่อมต่อกรุงเทพมหานครในแนวฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกนะครับ ซึ่งคาดหมายว่าจะเปิดให้บริการตามแผนในปี 2570 และนอกจากนี้นะครับ ทางรฟม.ยังมีโครงการที่อยู่ระหว่างเตรียมดำเนินการ และมีแผนจะเปิดให้บริการในปี 2570 เช่นเดียวกับอีก 2 โครงการนะครับ ได้แก่โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกซึ่งจะเป็นการต่อขยายแนวเส้นทางจากรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงที่สถานีเตาปูนนะครับ ลงมาทางทิศใต้ของกรุงเทพมหานคร และอีกหนึ่งโครงการนะครับก็คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล ช่วงแครายลำสาลี ที่มีโครงสร้างร่วมกันกับโครงสร้างทางด่วนของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ในส่วนของภารกิจการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนในเขตเมืองหลักนะครับ ทางรฟม.มีความพร้อมในการผลักดันโครงการในระยะแรกในพื้นที่ 4 จังหวัด รวมจำนวน 4 โครงการนะครับ ได้แก่โครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตระยะที่ 1 ช่วงท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตถึง 5 แยกฉลอง โครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดเชียงใหม่สายสีแดง ช่วงโรงพยาบาลนครพิงค์ถึงแยกแม่เหียสมานสามัคคี โครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดนครราชสีมาสายสีเขียว ช่วงตลาดเซฟวันถึงสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพบ้านนารีสวัสดิ์ และโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดพิษณุโลก สายสีแดงนะครับ ช่วงมหาวิทยาลัยพิษณุโลกถึงห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพิษณุโลก ทั้งนี้เพื่อเป็นการรองรับแผนพัฒนาระบบขนส่งและระบบโลจิสติกส์อื่นๆ ของกระทรวงคมนาคม ตลอดจนขับเคลื่อนเศรษฐกิจองค์รวมของประเทศไทย ไปจนถึงระดับภูมิภาคอาเซียน ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ